อ่ะ ก็มาต่อกับเกมซอฟต์แวร์นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น EP 3 นะ ก็ จะเขียนเลข 3 ไว้เนาะ นะ ก็อ่ะเริ่มเล่นกันเลย ไป เบาเสียงนะ ก็ชอบเสียงเกมเหมือนกัน แต่ว่าต้องเบาอ่ะ ก็มาเล่นนะ อาจคือ อยากจะได้ยินเสียงเกม แต่ว่ามันกลบเสียงเราหมดเลยไง นะ ของขวัญนะ คือเราก็ยังมีตังน้อยอยู่อ่ะ ก็ ยังไม่ซื้อตัวละครก่อนนะ หรือว่ามีแบบโปรไหมอ๋อมีนะ ซอฟต์แวร์แบบโปรอ่ะ เอ้าเราเคยโปรเกมฉลามกับเกม เคยโปรหลายเกมอยู่นะ จรวดนะ นี่เลย เคยโปร ไอ้ฉลามกับอะไรอีกวะ ก็มาตั้งใจเล่นกันนะ นี่เลย กระดูกนี่ มาสักประมาณ12นาที ก็เจอกัน 10 โมงนะ ก็ พรุ่งนี้ก็ช่องเบียร์ภัคพลวุฒิอ่ะก็ลงแล้ว คลิปนี้ออนก็ลงแล้วแหละนะ ก็ลงไอ้8 โมงกับ8 โมง 15นะมี2คลิปนะ ตามจริงไม่เคยอัดเลยแต่ว่าเคยอัดนิดนึงรอบนึงนะ ก็ห่างหายกันไป ก็มาอัดกลับมาอัด นี่เลย บายนะ ได้หมดไหมก็ไม่รู้ แป๊บเดียว3 นาทีแล้วนะ อ่ะ ไหนลองพยายามให้ไม่ตายดูนะ ดูว่า จะเล่นไอ้นี้ไหม รองเท้า โอ้ อย่า มึนไป ไอ้อ้วนตามมาติดๆเลย โอ้ รองเท้าหมดพอดี หาย แล้วก็กดสเก็ตบอร์ดไม่ทัน 700นะ เล่นใหม่ จะอัดไปสักถึงสักประมาณ 13 นาทีนะ ประมาณ 13-12 นาที คลิปจะได้ไม่ยาวแรง ว่าจะโหลดเกมนี่ ว่าจะโหลดแกนนี่มาแล้วก็อัดด้วยนะ เรายังไม่เคยอัดแกนนี่ที อ่ะก็เคยออกจากบ้านแกได้แล้วนะ แกนนี่อ่ะ ทั้งบ้านใหม่ ที่ ไอ เป็นบันได บันไดหมด ทั้งที่มันอยู่คนเดียวกับที่มีคุณตานะ นี่เลย ตรงนี้มาอีกแล้วแม่เหล็กไปหาย หมดพอดี นะ แม่เหล็กอีกแล้ว โอ้โอ้ เกือบ ว่าจะขึ้นซีรีส์ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลย นะ ก็อาจไว้เป็นความทรงจำ โอ้ ไอ้นี้ อู้ ตรงนี้อาย ขุมทรัพย์ ไปอยู่ตรงนั้นนี่ ให้เลือกสองทาง อ่ะ เซียน นี่ โอ้ โดดข้าม ไป นี่เลย อ่ะ ก็ไปกัน ก็อาจมาเล่นหนุกๆเนี่ยแหละ ไม่มีอะไร แม่เหล็กนะ ไม่มีเหรียญเลย ไป เฮ้ย เฉียดไป ได้รองเท้านี้อีกไป เอาอีกนะ ถ้า12 นาทีแล้วก็ใกล้13อ่ะจะเลิกเล่นเลย ดาวแล้วก็หัวกะโหลก นะ นั่นพันดาน ยังสบายอยู่ โอ้ตรงนี้ถ้ามีแม่เหล็กแจ่มเลย นะ โอ้จรวดจรวดเห็นมาแต่ไกล นี่นะ ก็เป็น EP 3 ฮูจีตายแล้ว เฉียดหลายรอบแล้ว แม่เหล็กอีกนะ นี่เลย หัวกะโหลก ด่านตรงนี้นะ อ่ะ นี่นะ ก็ไอเล่นนี่จรวดอีกแล้วไป ไป นี่นะ ก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว 12 นาทีแล้ว นี่เลย จรวดอีกแล้วโอ้ได้กี่แล้วอ่ะ หลายแล้วนะ บายเลย อ่ะก็ใกล้13อยู่ตรงนั้นใครจะไปเอาได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อน13 นาทีแล้วนะ อ่ะทำไม่ตายเลยไหม อ่ะ ทำให้ตายเลยอู้อันนี้แม่เหล็ก นี่นะ อ่ะ เฮ้ยทำ นี้อู้แม่เหล็กนั่นนะไปอีกขุมทรัพย์ แล้วก็ได้ไป อันนี้อะไร หัวกะโหลกแล้วก็อันนี้อีก ดาวแม่เหล็ก อ่ะพอนะ เราก็ไปแล้วตายเลย นี่ของขวัญอะไรสเก็ตบอร์ด นี่ ไป อ่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะ